าบ่ายดีพ่อเม่พี่น้องเมื่อนึ่สิผ้าพี่น้องขี่รดเลาะลังจากฝนตกแล้วเนาะไปเบิ่งพี่น้องเศร้าบ้านเศร้าห้เศร้านาเพิ่นหาอยู่หากินยามแรงหลังจากฝนฝ่าตกลงมาย่างแห้งพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันว่าเพื่อนสิได้ยูได้กินได้ปูได้ป่าหลายสำเนียเนาะพี่น้องเนาะ มื่อนี้ทีมงาน BN b a n a นาเฮาก็ได้พาพี่นอ้องเลาะเส้นเกา่าเส้นเคยเละตามตรงไหนตรงหน้าหาปูหาปลาเบึงปูเบึงปลาเบิงนามให้หน้าก็แม่นพี่น้องไปเบืองไปส้มน้ำกันเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด, share, กดติดตามทีมงาน BN บ a n น n านี่เด้อพี่น้อง กามาเวเบิงพี่น้องสิพ้าพี่น้องไปชมเบิงเนาะว่าชาวบ้านเพิ่นได,ได้ปูดได้ปลาหลายโบเวลาหลังจากฝนตกเน,นาะน้ำนองน้ำไรปลาขื้นปลาลุงเนาะพี่น้องเนาะเดือนสิบเอ็ดแล้วหัวลมตองเดือนสิบสองหัวลมตาวสันปลาลุง่งตอดลุ่งดีเอ่ยกะได้พออยู่พวกกินอยู่พี่น้องเอ้ยชาวบ้านหลังจากฝนฝ่าตกตามฤดูกาลนี่แหละ พี่น้องชีวิตชาวบ้านชีวิตรบรานานอยู่ตามให้ตามหน้าสุขสบาย<อ>นี่คือความอุดมสมบูรณ์เนาะอุปาหน้านาวบางคนเป็นว่าตามบาโบราณพ่อเม่เพิ่นอกว่าเนาะข้างหมอไหวป้าติ่ม ขึ้นใ่เองกรสังข่วบผู้ดมสมบูรณ์ <c oughs> แถวบานหน้าพระซุกเข้าพักพี่ตัวใหญ่ไปเบิ่งไปช่วงปลูปลาหน้าหนาวนเด้อพี่น้อง <c oughs> ด้อ ในมีโอกาสมาถทายทำเนาะพระเมยพี่น้องพระทับปูหะปา่าตามหวยน้องของบึงแข้มให้แข้ม,ขมหน้าเต็มไปด้วยสับในดินซิ้นในานา้ำปูป่าหน้าน,าน,านา้ำบริสุทธิ์บริหารพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้าอุดมสมบูรณ์สุขสบายทั้งกายและใจ เบิ่งแล้วก็ไปตาอ่อนซ้อนไปตะมวนน้ำเพลินพี่น้องเลย นี่และว,วิธีชีวิตพื่นบ้านเช่าให้เช่าหน้าหาอยู่ห้ากินรารภาษาบ้านหน้าผ้าสุกบ้านหน้าผ้ามวลพี่น้องเอ้ยดูตามให้ตามหน้าสุกสบายทั้งกายและใจ โอ้ส่วนไไปแตปลซิ่งหรซิวปลาันนนาหละไปค่อยเห พี่น้องได้ฮับสม้มฮับบึงแลกอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน B.N. บ้านหน้าในเด้อพพี่น้อง